วันนี้ใครไม่มารับนี่อดเลย เอ้า มาแล้ว เร็ว
เอาเลยมามามา
โอ้ ตึมมา นู่นพาเอ้ยเอ้ยเอ้ย มีอะไรมาฝากบ้าง มีอะไรมาฝากหนูบ้าง โอ้ยโอ้ย แม่ดู โอ้ยพ่อ พ่อมีอะไรมาฝาก แบงค์ ไปเข้าแถวเร็ว
เข้าแถว
ไปเข้าแถวเข้าแถวเร็วลูกเร็วโอ้ยเดินตามทุเรียนนั่งลงสวยๆค่ะ
จับลีพูด
นั่งลงสวยๆ อาอามหนาวมาลูกมา ไหนไหนพ่อจ๋าหันหน่อย อ่ะอาปากลูกพ่อจ๋าหันมานี่หน่อย
หนาวหนาวหนาว
นี่อ่ะตะแคงมาข้างหน้าหน่อย
โอ้ยหลานเลย
จะได้มองเห็นชัดๆโอ้ยหนาวกินด้วยเหรอ หนาวอดใจไม่ไหวค่ะ
โอ้ขายทิ้ง
หนาวไม่เอาลูกไม่คายทิ้งค่ะ หนาวลูกพ่อข้างหลัง พ่อ
โอ้เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูก
ไม่เอาไม่คายทิ้งลูก
อ่ะกินมา
เดินไปแล้ว
เออกินเลยมาแซ่บลูกมาแซ่บกินมา
อร่อยไหม
เออ
อร่อยไหมลูก น้องน้องหรอโอ้ยลูก อีแม่เสียดายแทนค่ะแม่แม่อามิจูเอาพูใหญ่ๆเลยลูก นี่ของหมูจู เอ้ยได้พูใหญ่ไปเลย
เออกำลังหน่อย
สวัสดีค่ะ พบกับน้องจูเนียร์ Family นะคะ วันนี้เรามีของมาฝากเด็กๆด้วย วันนี้ใครไม่มารับนี่อดเลย ป้าจาบอกว่าวันนี้ใครไม่มารับนะ อดเลยนะ วันนี้ใครจะวิ่งมารับบ้าง วันนี้ถ้าไม่มีใครวิ่งมารับนะ อดเลย อดของอร่อยเลย ใช่ไหมพ่อจ๋า
ใช่ครับ
พ่อจ๋าบอกว่าวันนี้ใครไม่มารับพ่อนะ อดแน่นอน ใครไม่มาให้กำลังใจพ่อจ๋าเนี่ย วันนี้มี ทุเรียนอร่อยๆด้วยนะคะแม่ๆต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่วาสนาแล้วก็น้องล็อกกี้เป็นอย่างสูงด้วยนะคะวันนี้ที่เมตตาดูแลหมูจูแล้วก็ครอบครัวด้วยแม่ควานและครอบครัวก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวเราเอามาฝากหมูจูกัน มาดูว่าใครจะวิ่งมารับบ้าง วันนี้ใครไม่ ดูสิแม่
โอ้ ยเร็วเร็ว
แม่ดู พ่อพ่ออยากเรียกจูสิ
จู จูเอ้ย
แม่แม่ดูจูเนียร์อยู่นู่น จูเนียร์อยู่นู่น
โอ้ย
อาจารย์พ่อ เอาสิจ้ะ
จูเอ้ย
มาแล้วมาแล้วค่ะแม่แม่ดู สองแม่ลูก
จู เนีย โอ้ย
สองแม่ลูกมาแล้ว มา
ช่ว
มา
ย
แม่แม่มาแล้วดู
ต้นน้ำ
มาแล้วแม่แม่ เอา มาแล้ว เร็ว
เอาเลยมามามา
มาเร็วมาเร็ว ไม่มีทางนู้นไม่มารับเหรอทางนู้น มาแล้วแม่แม่ดู โอ้ ดึมมาแล้วโอ้ย พี่จู รถแบบกระตุกมากเลย ไหนดูสิโอ้โห นู่นพาโอ้ยโอ้ยโอ้ย มีอะไรมาฝากบ้าง มีอะไรมาฝากหนูบ้าง โอ้ยโอ้ย แม่แม่ดู วันนี้มาฝากทุกคนเลยวันนี้วิ่งมารับ แม่แม่ดู โอ้ยเดี๋ยวมาทางนี้ โอ้ยพ่อ พ่อมีอะไรมาฝาก นู่น เด็กๆมารอรับทุเรียน แม่วามารอรับทุเรียนแม่แม่ดู แม่แม่ดูแม่มา แม่มามารอแม่แม่ดูโอ้ย ดูต้นหนาว ต้นหนาวลูก อับจูมาทางนี้ลูกมา พี่จู
ไก่เรากี่ดูแม่เกี้ยง ไก่พุ่นจะพุ่นเหรอ
โอ้ยโดนโดนโดนแบง ไปเข้าแถวเร็ว ไปเข้าแถวเข้าแถวเร็วลูกเร็ว นู่น ไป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 เข้าแถวไปเข้าแถวรอมัมมัมเลย แม่แม่ดูโอ้ย แม่ว่า วิ่งมารับค่ะแม่แม่ สงสัยกลิ่นทุเรียนลอยมาแต่ไกล โอ้ยเดินตามทุเรียนนั่งลงสวยๆค่ะ
จับลีอุ้ย
นั่งลงสวยๆ อาอามหนาวมาลูกมา ไหนไหนพ่อจ๋าหันหน่อย อ่ะอาปากลูกพ่อจ๋าหันมานี่หน่อย
หนาวลูกน้ำมา
อาหันมาลูกหนาวมาลูกมา
หนาวมาลูกมา
อ่ะพ่อจ๋าโชว์หน่อย
หนาวลูกมา
นี่อ่ะตะแคงมาข้างหน้าหน่อย
โอ
จะได้มองเห็นชัด้ๆโอ้ยหนาวกินด้วยเหรอ
ยหลานเลย
หนาวอดใจไม่ไหวค่ะ
โอ้คายทิ้ง
หนาวไม่เอาลูกไม่คายทิ้งค่ะ หนาวลูก พ่อข้าง หลัง
เออ
พ่อ
โอ้เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูก
ไม่เอาไม่ขายทิ้งลูกเสียดายลูก
โอ้เสียดายเลยนะครับมันเพลงเลย
โอ้ยเดี๋ยว ตอนเย็นพ่อจ๋ามีพิเศษให้หนูนะลูกนะ
พ่อมีที่เสียหนูอยู่
นี่ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่วาสนาและก็น้องล็อกกี้ด้วยนะคะ หนาวพอลูกพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ นี
อ่ะชิมมึงแม่อ่ะ
่ ดูสิไม่ไหวละ
อ่ะชิมมึง
เกินไปละ
เออกินเลยมันแสบลูกมันแสบชิมมึง
อร่อยไหม
เออ
อร่อยไหมลูก น้องน้องล็อกโอ้ยลูก อีแม่เสียดายแทนค่ะแม่แม่อ่ะพี่จูเอาภูใหญ่ๆเลยลูก นี่ของหมูจู เอ้ยได้ภูใหญ่ไปเลย ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่วาสนาเป็นอย่างสูงด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยทุเรียนแบบ ภูสวยภูใหญ่มากเลยนะคะแม่แม่
มาลูกมา จะหายแล้วเด้อจะหายแล้ว
อุ้ยหละกินไม่ได้เดี๋ยวคุณแม่วาสนามีพิเศษให้หนาวด้วยนะห้าพันคะแนน
เออเดี๋ยวบอก
โอ้ยให้ให้หนาวเอาไปซื้อแก้วมังกรกับแอปเปิ้ล
มาก็เมา
อืมให้หนาวไปซื้อแก้วมังกรกับแอปเปิ้ลพี่จูได้ภูใหญ่ไปค่ะแม่แม่ดู โอ้ยแอบไปกินคนเดียวเลยพ่อดู อร่อยไหมคะลูก ไปเดี๋ยวเราเอาไปให้ ยายๆด้วยนะพ่อ โอ้โห แม่แม่ดูสิ
อันนี้บูตู้เลยครับผม อันนี้ทุเรียนจากจังหวัดตรังนะครับผมนี่ครับนี่
อร่อยจังหวัดจันทร์แน่เลยดิดูพี่จูพ่อดูพี่จูหน้าเยิ้ม
โอ้ แพทติดม อืม
มาปาไปหายายๆกัน
โอ้ย
ไปหายายๆกันนะคะเข้าแถวให้เรียบร้อยนะ
เข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อนเร็ว
เข้าแถวให้เรียบร้อยนะคะ
อ่าเต้จุกใจเข้าแถวเลยเต้จุกใจ
ไหน
เต้จุกใจ
อ่ะหันมาทางนี้ก็ได้
มาเลยเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวบ้าน
เข้าแถวเด้อ
เรียนแน่เนี่ย
เด็กๆเรียงแถว
ตอนนี้ตื่นเลยไหม
เด็กๆเรียงแถวรอทานกันค่ะแม่ๆไหนเอ่ย
ไหนใครจะกินทุเรียน
ใครจะกินทุเรียน
โอ้
อุ๊ยเดี๋ยวเข้าแถวก่อนนะคะแม่ๆ
เอาเข้าแถวก่อนมานั่งนี่ก่อนเร็ว
อ่ะเข้าแถวให้เรียบร้อย หมูจูแม่แม่ดู ดูหมูจูหลายภูแล้วนะดู เข้าแถว อันนี้ใครอันนี้คุณนายมาไปแม่มาไปเข้าแถว โอ้ย
เอา
แม่ดูน้องจู
เอาไม่ว่านอนลงไม่ว่านอนลง
แม่วานแม่วานนั่งลงสวยๆนั่งลงสวยๆเข้าแถวค่ะ
สวยนั่งลงสวยไม่ว่า นั่งลงเร็วนั่งลงเร็ว เอานั่งลงนั่งลงเร็ว
ดูหมูจู
เอานั่งลงก่อนนั่งลง
พ่อให้หมูอีกหน่อย
ได้ได้เลยโอ้โห
โอ้ หมูกลัวไม่ได้กินแบบว่าลมตึงเลย
อ่าพี่ปัว
อ่ะพี่ปุ๊กจ้าแม่ก่อนลูกพี่ปุ๊ก
จ้าเสียงอ่ะจ้าเสียง
เอออ่ะพี่ปุ๊กอ่ะปากสูงๆจ้าก่อนจ้า
อาจารย์สูงสูงบนบนบน
จ้าด้วย ค่ะ
ให้ยายหน่อยให้ยายหน่อย
ให้ยายด้วยอ่ะให้ยายด้วย
ยายเอาผู้ใหญ่เลยเนาะ
ยายต้องภูยายอะ
เอาคุณยายผู้ใหญ่เอาเอาเอาแม่
ประเดิมด้วยคุณยายคุณยายอาปากชุงชุง
เอา
อ่ะคุณยายถือเอา
เอา
อ่าหมูจูนี่เยอะแล้วนะลูกนะ อ่ะให้แม่นาด้วยแม่นาด้วย
เดี๋ยวไม่นานไม่นานไม่นาน
แม่นาอยู่ข้างหลัง
มานามาลูกมา
ใครแตกแถวเนี่ย
มาไม่นาน
แม่นามาเร็ว
ไม่นานได้ที่สุด
มองไม่เห็นแม่นาเลย
ได้ถือได้ถือเดี๋ยวไม่นานถือ เออ
ค่ะ
เอาพากันนั่งเลยสวยนั่งเลยสวยอ่ะ
อ่ะนั่งลงสวยๆ
เอา family photo
family เร็วนั่งลงขอบคุณจ้าแม่ก่อนลูก
นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลงอ่ะนั่งลงเลยลูก
นั่งลงเลยปุ๊กนั่งลงเลยปุ๊ก
เอาปุ๊กนั่งเลยสวยลูกผมจ้าแม่ลูก
มาลุมมาตุ้มมาตอมค่ะแม่แม่
เอากระเป๋านะ
ค่ะ
ดูสงสารหนาวดิ้
โอ แม่แม่ดูต้นหนาวโอ้ยลูกกินทุเรียนไม่เป็นค่ะแม่แม่งานนี้พี่หนาวพลาดมากเลย
หมดแล้วบาทนี่
โอ้ย โอ้ยให้ปุ๊กด้วยหน่อย
เอาให้ปุ๊บเอาคนละครึ่งคนละข้างไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะกินแล้วก็ขอบคุณอวยพรให้แม่ด้วย
ครับขอให้คุณแม่
วาสนา
ขอให้คุณแม่วาสนาร่ำร่ำรวยสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนานะครับให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บัแล้วเรายังเหลือมีเป็นลูกให้พี่ควานด้วย
บ ครับมีลูกเอาไปดูเป็นลูกกันเลยไป
ไป อุ้ยจูจุน จู พี่จู
มาลงมาพี่
พี่จูยังแบบว่ามีอีกไหมพ่อดู แม่แม่ดู
เดี๋ยวก่อนเอ๊ะ
นี่แล้วก็ ให้พี่ควานแบ่งกันลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเหลือไว้ให้พี่น้ำเพชร พี่ตุลาพี่พงไพพี่ปุ้ยพี่หนิงด้วยนะคะ นี่
แล้วก็เราก็ไปให้
ได้กินทุกเชือกเลยเดี๋ยวรอคลิปต่อไปสำหรับพี่ตุลานะคะเดี๋ยวจะแบ่งให้ทุกเชือกพี่ควาน หนึ่งลูกเลย ตื่นเต้นมากเดี๋ยวจะให้เหลือไว้ให้พี่ตุลาด้วยนะคะแล้วก็พี่เพชรแล้วก็หนุ่มๆที่เหลือด้วยวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับทุเรียนสำหรับเด็กๆทุกเชือกเลยขอบคุณค่ะ พี่ควันยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย กิ๊ก กิ๊ก <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะดูเด็กๆเดินตามเอาเหลือไว้ให้พี่ๆด้วยหนูกินแล้วเหลือให้พี่ตุลาด้วยนะคะแล้วก็พี่พงไพ เอ็นดูแต่พี่หนาวไม่ได้กินกับเพื่อนหนาวกินไม่เป็นนะคะเดี๋ยวต้องมีรอบพิเศษให้ต้นหนาวคนเดียวซะแล้วโอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย